ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมอยู่ที่ช่องเขาขาบเส้นทางระหว่าง อำเภอคอนสารมาที่อำเภอหล่มสักก็คือผ่านอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับ อันนี้คือจุดชมวิว ของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ก็ ถ้าดูไปทางนี้ก็สวยงามมาก ถ้าเป็นฤดูหนาวจริงๆจะมีทะเลหมอกไหลลอยข้างล่างจะสวยงามมาก จุดนี้เป็นจุดชมวิว ของเส้นทางนี้ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหน้าเดี๋ยวจะพาเดินดูร้านขายของที่ระลึกว่าข้าง หน้าเขามีขายอะไรบ้าง แล้วก็ ถ้าใครมาก็เป็นจุดแวะพักรถได้ครับ เข้าห้องน้ำซื้อของกินของใช้ของฝากแล้วแต่ ก็สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน อันนี้คือจุดชมวิวช่องเขาขาบ ช่วง ของทางลงมาอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นจุดพักรถ ซึ่งอยู่ระหว่างทาง จากอำเภอคอนสาร ลงมาใส่ที่อำเภอหล่มสัก อยู่เส้นทางวนอุทยานแห่งชาติ น้ำหนาวครับ อันนี้คือจุดชมวิว ที่ดูความสวยงามมากขนาดไหน ก็เข้านั่งได้หลายจุดครับ อันนี้เป็นร้านอาหารก็ไม่รู้เขาก็คงจับจองกัน เขาก็ให้เข้าถ่ายรูปได้ นั่งทานอาหารได้ แต่แต่ ก็เดี๋ยวผมจะพาเดินดูร้านอาหารข้างๆว่าเขาขายอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมจะพาดู ก็ส่วนมากจะมีหน่อไม้ เกือบทุกร้านจะมีหน่อไม้ห้อย มะขาม อันนี้เป็นจุดชมวิว ศาลาพักริมทาง จุดชมวิว เขาปากช่องช่องเขาขาด ตรงนี้ไม่สวยเท่าตรงเมื่อกี้ มีต้นไม้ขึ้นมาบังหน่อย จะพาเดินดู ร้านค้า ก็มีห้องน้ำบริการ ห้องน้ำห้าบาท
เอินเต้มึงโดนเต้เต้มึงโดน เลยเลยเลย
อันนี้ก็คงร้านค้าก็คงจะสุดประมาณเท่านี้
มารอกันอยู่ตรงนี้นะ
เป็นจุดพักรถครับ เส้นทางระหว่างคอนสารมาหล่มสัก อ่าดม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  หมามันเล่น <laughs> มันกัดไหมล่ะเนี่ย
ไม่กัดค่ะ
เลย
สงสารมันว่ามันเดินมันก็เหยียบโซ่ตัวเองตลอดเลย
<laughs>
มันมัน
หมาก็กลัว
หมามันกลัวมันได้ทุกคน
ก็ เพื่อนๆที่ผ่านเส้นทางนี้ก็แวะพักรถ แวะซื้อของฝากของกิน ได้ นี่ขนาดบอกว่าไม้กันสั่นผมก็ไม่รู้ว่ามันกันสั่นตรงไหนมือเราสั่นมันก็สั่นอยู่ดี ผมไม่แน่ใจ แต่ก็ดีขึ้นมากว่าเราถือจากมือ ดีกว่าเราถือจากไม้ธรรมดาอยู่เท่าที่ดู มันก้าวเลี้ยว ตอนนี้บัวหิมะถูก สามโลร้อยเมื่อก่อนจำได้ไปเที่ยวทางภาคเหนือยังซื้อกิโลละเจ็ดสิบอยู่เลย บริการห้องน้ำครั้งละห้าบาท หัวหิมะ จะให้ดูวิวส่งท้าย ก่อนจะจบคลิป สวยงามมาก แต่เสียดายมีสายไฟพาดผ่าน ก็เห็นภูเขาสลับซับซ้อนไป ตามเรื่องตามราว ธรรมชาติของการเดินทางก็คือ ได้เห็นที่แปลกๆใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นก็ประมาณนั้น ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ